บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงคนเดิมอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นหายาก แต่ที่บอยรถบ้านของเรามีนะคะ ตัวนี้จะเป็น ISUZU D-MAX เครื่อง 2.5 เขาเรียกว่าตัว X Series ตัวพิเศษนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะวิ่งซื้อตามบ้านนะคะ หรือสถานที่ต่างๆ บอกเลยว่ารุ่นนี้หายากมากๆนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวพิเศษของ ISUZU D-MAX นะคะที่แปลกของเขานั่นก็คือ อย่าพูดว่าแปลกต้องพูดว่าพิเศษนะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นค่าสีดำแดงนะคะ แล้วก็ในสัญลักษณ์ของคำว่า ISUZU ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงด้วย ชุดแต่งของเขาก็จะเป็นสีแดงดำนั่นเองนะคะ อย่างราคาตัวนี้เราตั้งอยู่ที่ 529,000 ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าถามว่าหลายๆคนนะคะมองหานะคะ เพราะว่าณปัจจุบันรุ่นที่หาง่ายก็คือเครื่อง 1.9 นะคะ แต่เครื่อง 2.5 ตัวนี้ที่เราจับมาได้เนี่ยสภาพกริบกริบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันก่อนว่า X Series ตัวนี้ของเราที่จับมาเนี่ย พิเศษตรงไหนแล้วก็สวยแบบไหนบ้างนะคะ อย่างตัวนี้นะคะที่เราจับมาตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กที่แต่งมาแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นสีดำแดง นี่สัญลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ตัดกับตัวรถซึ่งเป็นสีดำมาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะของเขา ก็จะมีไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 แล้วก็นี่ จะมีปีกนะคะ ตรงนี้อีกด้วย อันนี้ตกแต่งมาสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของท้ายกระบะของเขานะคะ ก็จะมีคาดดำแดงนี่ X Series มองไกลๆเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากเลยนะคะ กับรถคันนี้ DDI VGS ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องยนต์ DDI นะคะ แต่ว่าติดมาด้านท้ายตัวรถนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูความพิเศษในห้อง ผู้โดยสารกันบ้างนะคะว่า ห้องผู้โดยสารของเขาจะแตกต่างกับ ISUZU รุ่นอื่นแบบไหนไปชมกันค่ะไป
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เริ่มจากเปิดประตูกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีนะคะ ตัวสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งเป็นตัว X นะคะ แล้วก็เป็นแถบของเขาที่เป็นแถบสีแดงนะคะ แล้วก็เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะสีดำแดง นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ตัดกับด้ายแดง นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน นี่ นะคะ อันนี้เราเริ่มสตาร์ทกันแล้วก็จะมีตัวชุดแต่งตรงนี้นะคะ อันนี้แต่งมาเท่ๆเลย นะคะ แล้วก็คอนโซลส่วนกลางของเขานะคะ อันนี้เป็นไง ขอบแดงทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะแอร์จะเป็นแอร์ปรับมือแล้วก็
4 ปีซ้อนด้วยรางวัล
สามารถเล่น FM AM ได้นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ AUX ให้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องเสียบ AUX นะคะ ตรงนี้เอ่ยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง 2.5 ยังคงเป็น 5 เกียร์อยู่นะคะ เมื่อเป็น 1.9 แล้วถึงจะเป็น 6 เกียร์นะ นี่คอนโซลของเขา สวยมากเลยกับ X Series คันนี้นะคะ ไมล์นะคะอยู่ที่ กดให้ดูเลยนี่ 45,000 โลกับ X Series ปี 2015 ของเราบอกเลยว่าสภาพคันนี้นะคะ พร้อมใช้ แล้วก็เลทผ่อนก็ไม่แพงด้วยนะคะ คู่มือมาครบเลย คันนี้ถือว่าสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยว่ารถคันนี้นะคะ ห้องเครื่องเป็นแบบไหน ดับเครื่องกันก่อน ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องของเขานะคะ ก็จะเป็นคำว่า Isuzu DDI VGS Turbo นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ DDI นะคะ แล้วก็ยังได้ระบบเบรกก็คือ ABS นั่นเอง พูดถึงสมรรถนะเกี่ยวกับพวกความปลอดภัยเนี่ยเกินร้อยแน่นอนนะคะ แล้วก็แผ่นเพจของเขา นี่เพจเดิมเลย ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีการไปตอกใหม่นะคะ ห้องเครื่องเอี่ยมมากนะคะ แล้วก็ ไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มเลย เครื่องแห้งมากนะคะ สำหรับใครที่ดูรถนะคะ บอกเลยว่าถ้าไม่ชอบคันนี้ก็คงไม่รู้จะไปคันไหนแล้วนะคะ กับรุ่นพิเศษของเรา Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 2.5 X Series ปี 2015 ไมล์อยู่ที่ 45,000 โลในราคา 529,000 บาทนะคะ เริ่มต้นเลทผ่อนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ไปปลายๆก็คือ 8,900 นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโปรโมชั่นกับบอยรถบ้านก็ยังมีฟรีค่าจัดค่าโอน แล้วก็ยังมีบอยรถบ้านช่วยผ่อนถึง 365 วันอีกด้วย แล้วก็คลิปหน้าบอกเลยว่า ลูกค้าที่อยากจะออกรถกับบอยรถบ้านนะคะ พี่พวงจะทำคลิปให้ลูกค้า นะคะ เพื่อที่จะต้องมีการเตรียมตรวจเตรียมเอกสารก่อนที่จะมาซื้อรถกับพี่พวงนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมไม่ได้เลยสำหรับตอนนี้นะคะ มีเรื่องมิจฉาชีพเข้ามานะคะ ใครที่อยากจะจองรถกับบอยรถบ้านนะคะ ให้ทักเข้าไปตามเพจบอยรถบ้านเพชรบุรี บอยรถบ้าน สาขาชะอำบอยรถบ้านสาขาหัวหิน และบอยรถบ้านสาขาราชบุรี และเพจใหญ่ของเรานั่นก็คือ บอยรถบ้านสำนักงานใหญ่นะคะ เพชรบุรีนะคะ ของเรามีอยู่ 5 เพจเท่านั้นนะคะ แล้วก็เราจะมีคลิปแจ้งเตือนลูกค้านะคะว่าเวลาโอนเงินเนี่ยต้องโอนเข้าบัญชีไหน ถ้าไม่ใช่เลขบัญชีที่เราแปะอยู่ตามเพจนะคะ ห้ามโอนเป็นอันขาดนั่นก็คือไม่ใช่บอยรถบ้านค่ะ ฝากคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ไปด้วย เผื่อใครที่ ดูเพจผิดนะคะ ก็จะได้รู้ตัวว่า อุ๊ย อันนี้เพจปลอมนะคะ แล้วก็คลิปหน้าฝากกดติดตามพี่พวงด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ วันนี้พี่พวงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ